สวัสดีค่ะ ลูกค้า อันนี้จะมีแต่ สวัสดีค่ะ ต้องไว้สวยๆ ช่วงนี้มีดราม่า พูดจามีมารยาท ต้องพูดกับลูกค้ามีค้ามีขับด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะ ลูกค้าก็ลูกค้าดิ
ลูกค้ามีหางเสียงค่าคาค่ะขับด้วย
นี่ครับ น้อยเองพูด
สวัสดีค่ะ
ผมพูดขายได้เลย
เสื้อขาวค่ะ ลูกค้ามีแค่ก้อนรีวิวนะ ตัวนี้นะคะ มีแค่ก้อนรีวิวนะคะ เป็นงาน ยู เอส แต่ผ้าสะอาดนะ ผ้าสะอาดลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ให้ดูงาน เดี๋ยวส้มเริ่มรีวิวเลย เพราะว่ามันมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว นี่ งานปงงานปัก เอาลงอีกหน่อยปะเกียดชัวร์ เออกดลงไปหน่อยเก๋ แมนเลี้ยวนี่แหละ นี่ลูกค้าได้ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ตามนี้เลยนะ อืม
ไม่เกี่ยวอะไร
อ่ะ เริ่มเลยจ้ะ สี่สิบห้ากิโลนะ อ่ะ มีเชิ้ต อันนี้ อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปแล้วกันนะ นี่ แฟชั่นแฟชั่น สมอกมีค่ะ ลูกค้า งานปัก งานปักมีนะ งานปัก
อายุไม่เฮียยังบ่รู้
ปักลงปักเลื่อมปักอะไรมี แบรนด์ก็มีนะคะ นี่ลูกค้า ถามว่าตำหนิเปื้อนเสียมีไหมก็มีบ้างนะคะ เสื้อเชิ้ตมีติดมา เพลงดู thank you นะ <laughs> นี่ อ่า มีเชิ้ตขาวครีมนะคะ ลูกค้าขาวครีม นี่วันนี้ก็สวยนะเนี่ย กุยกลาย กุยกลายค่ะ กุยกลาย กุยกลาย อืม นี่
สีกระดุมครับ
อ่า นี่ อืม
พี่กระดู
นี่ ว่างเฉพาะตัวรีวิวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะได้ตามนี้เลยนะคะ อ่า มีเชิ้ตปนนะคะ จัดมาเลย จัดมาเลย ป้ายเอาเลทอ่า เป็นงาน ยู เอส แต่ว่าคละไซส์นะคะ ยู เอส คละไซส์ค่ะ แบะโม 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 อ่า มีเชิ้ตค่ะ มีเชิ้ต คลาสไซส์นะลูกค้า อันนี้ไซส์ S เห็นไหม งานฉลุงานปักอย่างนี้ก็มีค่ะ อันนี้เป็นทรง crop นะ รีวิวลูกค้าจะได้ตามนี้เลย อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส งานไม่ได้ติดไซส์ใหญ่นะลูกค้า งานคละนะ ถามว่าตำหนิเปื้อนเสียมีไหมก็มีนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือผ้าค่อนข้างจะสะอาดหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่มีปงมีปากอ่ามีปากปักสามตัวแล้ว ปาก ได้ตามนี้เลย ว่างเฉพาะรีวิวนะลูกค้า อืม เชิ้ต นี่อะไร มีกงมีก้าม งานลูกไม้
ลายตา ลายตา
แก๊ปค่ะ แก๊ป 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 งานฉลุงานลูกไม้ นี่ยังมีสายเดี่ยวค่ะ มีแค่ก้อนรีวิวนะ นี่สายเดี่ยว สายเดี่ยว เออ น่าจะใส่ตัวนี้รีวิวอะ ใส่ได้ปะวะ ใส่ไม่ได้อายเขานะ ว่างเฉพาะตัวรีวิวนะ ไม่โดนหน้า ไม่โดนหน้า อืม นี่จ้า อืม สมงสมอกฉลุอย่างนี้ เนี่ย ได้ตามนี้เลยนะลูกค้า มันไม่ได้ขาวโอโม่ทุกตัวนะคะ ขาวกับครีมนะ ขาวกับครีมนะคะ ลูกค้า นี่ แขนสั้นแขนยาว คละปนเชิ้ตแฟชั่น นี่งานปักมา ใครเล่นงานเสื้อขาวอยู่นะ อันนี้เป็นขาว ยู เอส นะคะ ลูกค้า อุ้ยนี่ก็สวย นี่ เป็นผ้าคัตตอนค่ะ ปัดไหล่ ปัดไหล่อย่างนี้ก็มีนะคะ ปัดไหล่ นี่ คอวีค่ะ นี่เป็นสีครีมนะคะ สีครีม สีครีมค่ะ สีครีม อืม เสื้อเชิ้ต ไซส์ S ไซส์ S ค่ะ แขนระบาย แขนล้ำ ฉลุนะคะ ฉลุลูกมงลูกไม้อย่างนี้ลูกค้าสวยๆเลย อืม บางๆเหมาะมากลูกค้า เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ นี่ โอ้โห งานปงงานปัก นี่ โอ้ mango ค่ะ ตอนนี้ mango นี่ อันนี้งานปักนะลูกค้า โปโลค่ะ โปโลไซส์ M ค่ะ โปโล โปโลไซส์ M ค่ะ นี่อะไร จอยเฟส จอยเฟส เสื้อเชิ้ต โอ้ S M L X L นะคะ S M L X L ลูกค้า อืม อันนี้เชิ้ต เชิ้ต เชิ้ต โอ้อันนั้นน่าใส่ว่ะ สีแสบดี นี่ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตลูกค้า คออยู่ไหนแล้วเนี่ย งงละ <coughs> อันนี้มี detail มีงานลูกปงลูกปัดลูกไม้ค่ะอาผ้าสะอาดอยู่นะ ดู อืม คอวงคอวี ปาดไหล่ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ อันนี้ทะเลทะเลเลย เออนะ ใส่ตรงนี้รีวิวอ่ะ สีสดดี ทะเลทะเล ใส่หลายตัวไปปะมันก็ไม่ได้นะ <laughs> สวยสวย
ว่าจะทำไหม
งานปาก งานปากลูกค้า นี่ ปากทรงครอบเลย
มันได้ละหมาดไปด้วยใน
อืม นี้ซีทงซีทูห้าซีทูตะข่าย อืม ชาวเกาะ ชาวเกาะ นี่อะไร L L สะอาดนะลูกค้า จักลงจักแร้เหลืองไหม ไม่ค่อยเนาะ อ่า นี้ทรงคลุมสะโพกค่ะ เสื้อเชิ้ต อืม กรีกลายลูกไม้ อย่างนี้ค่ะ ลูกไม้ ไซส์ S M ลูกมงลูกไม้ อืม ลูกค้า มีแค่กระสอบรีวิวนะคะ นี่ อันนี้เป็นแขนนะลูกค้า มีเชิ้ตปนนะคะ คละแบบคละไซส์ คละรวมแบบนะลูกค้า เชิ้ต คละไซส์ อืม เชิ้ต เชิ้ต อืม กล้าม นี่ใส่ไงวะเก๋
โอ้ใส่แขนแล้ว
ใส่ยังไง ใส่ไง อืม ดอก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  นี่ เชิ้ตโอ้ ทะเลทะเลนี่สวยไหนหน้าไหนหลังอะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหน้ามากกว่านะ นี่ลูกค้าเป็นงานถัก ข้างหลังข้างหลัง สวยมาก นี่ใส่เป็นมินิเดรสได้นะคะ อันนี้ สี่สิบห้ากิโลส้มให้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะลูกค้า ได้เฉพาะตัวรีวิวนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ นี่ ได้ตามนี้เลย เหมาะ summer นี้ค่ะลูกค้า นี่ ซีทู นี้ก็ขายคู่กับบิกินงกินี่ได้ค่ะ งานว่ายน้ำมีนะ โอ้นี้คุมคุมไหล่อย่างเดียวลูกค้า คุมไหล่ cotton ระบายอย่างนี้นะคะ คุมคลุมนะคะ แฟชั่นคละเชิ้ตนะ ขาวครีมค่ะ โดยรวมคือผ้าสะอาดนะ จักระแล้เหลืองคอเหลือง มีบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่สวยๆลูกค้าไปคัดเอา อืม นี่ผ้าสะอาดนะ นี่ลูกค้าอันนี้ทรง crop นะคะ นี่แฟชั่นแฟชั่นโนวานี่ค่ะทรงนี้นะ อันนี้งาน งานปักค่ะอันนี้เป็นงานปักนะ อันนี้ก็ปักค่ะ อืม ปักปักเชิ้ตเข้าสะอาดนะลูกค้า ไซส์ เอ็กซ์ เอส นี่มีกล้าม แฟชั่น แฟชั่น รูดหน้า แขนตุ๊กตา อย่างนี้ อันนี้เป็น cotton ค่ะลูกค้า อ่า เป็นกล้าม เป็นกล้าม แขนระบาย ฉลุค่ะ อืม แนวออกวินเทจ เชิ้ต ฉลุลูกไม้ค่ะ เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต อืม ถ้ารีดแล้วมันจะสวยนะลูกค้า อันนี้มันยับไง มันเป็นผ้า cotton เนาะ เป็นผ้า cotton นะคะ นี่บางๆอย่างนี้ค่ะ โอเนวี่ค่ะ โอเนวี่ เป็นกล้าม เชิ้ตเชิ้ต หน้าสั้นหลังยาว กุยกลาย โอ้นี่ดูสวยนะ อืม อันนี้มีเกร็ดเกร็ด อืม อะไรแบตหมดเหรอ อืม สวยค่ะ ผ้าสะอาดนะลูกค้า ไซส์ S X S ถึง เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ โอ้ นี่ก็สวย นี่ ดูมี detail ลอฟค่ะ ลอฟเป็นแขนสั้นนะ เป็นแขนสั้นนะคะ นี่อะไร มีแขนสั้นคอโปนี่มันชุดนักเรียนมาเนี่ย ซาร่าค่ะ อันนี้ซาร่าค่ะ อ่า แขนพอง แขนพองซาร่า เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต นี่เชิ้ตแบบเหมือนทรงแนว oversize สายเดี่ยว สายเดี่ยวค่ะ อันนี้มีเดรสปนนะคะ เดรสปน อันนี้อะไรเอ่ย ระบายค่ะ นี่ใส่ไปวัดได้ ไปวัดได้ ทำบุญได้ อุ้ยนี่นุ่มมาก มีแบรนด์หรือเปล่า เป็นเสื้อเชิ้ต นี่ตัวใหญ่นะคะ ใส่เป็น overshirt ได้ค่ะ ผู้หญิงนะ ลูกค้าผ้าสะอาดนะ ดู คอดูคอ อันนี้แก๊ปนะคะ แก๊ปนะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย ถึงจะเป็นงาน ยู เอส นะ เออ แต่มันสะอาดนะเนี่ย คอเหลืองและจักรแร้เหลืองก็มีบ้างนะลูกค้า แต่โดยรวมคือผ้าสะอาด งานปงงานปัก อืม เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม คุณป้า ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ ลูกไม้ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ กล้ามสายเดี่ยว นี่ ทุกสตาร์ เชิ้ต สะอาดนะเนี่ย ไม่ได้พูดตัว ไม่ได้พูดตัวนะจ๊ะ ผ้าสะอาดนะจ๊ะ ผ้าขาวเวอร์ อ้าว งั้นปากมาอีกแล้ว ปากปาก แขนพงแขนพองอย่างนี้มีค่ะ นี่ลูกค้า ลูกค้าได้ตรงปกแน่นอนได้ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีแค่ก้อนนี้ก้อนเดียว นี่ อ่ะ ตัวยาว ตัวใส่สบายนะ ผ้าบางๆ อ่า มีผ้าคัตตอน คัตตอนผสมโพลี เป็นงาน US 45กิโลนะคะ เป็นงาน US นะ แต่ผ้าสะอาดลูกค้า อืม อันนี้คล้ายๆมินิเดรส ขาวกับขาวครีมนะคะ อันนี้สีครีมเห็นไหม อันนี้สีครีมนะ ดูเสื้อเชิ้ตเขาขาวมาก นี่ นี่ อันนี้ไม่ต้องละ งานปาก งานปาก นี่สวยๆเลย อันนี้เป็นแบบครีมครีมนะคะ อืม ลูกไม้ อืม อ่ะ คล้ายๆลูกมงลูกไม้ฉลุทั้งตัวค่ะตัวนี้ นี่เชิ้ตค่ะเชิ้ตดูลูกค้าเชิ้ตนะ สายเดี่ยว คัตตอน สายเดี่ยว อืม สายเดี่ยว มีสายเดี่ยวนะลูกค้า อืม สายเดี่ยวแฟชั่น ลายลายค่ะ งานปัก งานปัก อืม ปัก อันนี้อะไร นี่แฟชั่นมาอีกแล้ว อันนี้มาสองตัวเนี่ย ทรงนี้ลูกค้า อันนี้อะไรวะ แฟชั่น แฟชั่น เซ็กซี่ ออกแนวเซ็กซี่ อันนี้คล้องนะคะ คล้องคอนะ เชิ้ต อืม ฉลุฉลุ ตำหนิเปื้อนเสียมีนะคะ คอเหลืองจักรแล้เหลืองมีบ้างมีบ้างลูกค้าแต่โดยรวมคือผ้าค่อนข้างจะสะอาดอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย โดยรวมคือผ้าค่อนข้างจะสะอาดนะ <coughs> อันนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ลูกค้า แฟชั่นมีปนแฟชั่นคละรวมคละรวมเชิ้ตนะคะรวมแฟชั่นรวมลำลองทำงานนี่สวยๆเลยระบายระบายนะคะ นี่อันนี้อะไรวะเนี่ย สายเดียว ปาดลงปาดไหล อืม งานปงงานปากมีมาบ้าง อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะทรงขอบนะเป็นเชิ้ต เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ แขนตุ๊กตา สี่สิบห้ากิโลลูกค้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะจำนวนตัวก็ ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวได้ค่ะถูกปะ ประมาณนั้นแหละเพราะผ้ามันบางนะ ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ อืมผ้ามันบางลูกค้า อันนี้ทรงครอบ ได้ตามนี้เลย ตามที่โชว์ทุกตัวนะคะ ขาวครีมนะ มีสีขาวแล้วก็สีครีมค่ะ นี่โอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้ดูผ้าสะอาดเวอร์อะประมาณนี้ได้ตัวถักไปกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม อันนี้สวยมากไปทะเลทะเลนะ สี่ ห้า นี่ไม่ใช่ หก เจ็ด แปด เก้าตัวจ้าได้งานปรับไปเก้าตัวนะจ๊ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบตามนี้ค่ะสวัสดีค่ะ